รอนานหน่อยนะ เรื่อง แอนยัน ภาพ นอร์มัน ยุงเงอ แปล น้านกฮูก ประตูเปิดออกมาแล้ว เข้าไปอีกหนึ่ง เหลืออีกสี่ ประตูเปิดออกมาแล้ว เข้าไปอีกหนึ่ง เหลืออีกสาม ประตูเปิดออกมาแล้ว เข้าไปอีกหนึ่ง เหลืออีกสอง ประตูเปิดออกมาแล้ว เข้าไปอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ประตูเปิดออกมาแล้ว ถึงตาเราสักที สวัสดีครับคุณหมอ ขอบคุณครับคุณหมอ